สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 13 เป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนเมษายนนะครับซึ่ง iPhone รุ่นนี้มีการปรับลดราคาให้น่าสนใจนะครับใครที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 13 มาใช้งานเดี๋ยวลองมาดูราคาดูโปรโมชั่นกันนะครับว่าซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดแล้วก็ถ้าจะซื้อตอนนี้ซื้อร้านไหนได้ราคาถูกที่สุดคลิปนี้สรุปรายละเอียดมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับเจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับเราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวสรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ในส่วนของคลิปวันนี้นะครับเราก็จะมาดูการลดราคาล่าสุดของ iPhone 13 นะครับเป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนเมษายนวันนี้วันที่ 1 เมษายน ปี 2025 นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่า iPhone ก็จะมีการปรับราคานะครับในส่วนของ iPhone 13 นั้นราคาล่าสุดวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรแต่ว่าจะลดเยอะจริงๆก็คือในวันที่ 4 เดือน 4 นะครับหรือว่าโปร 44 ซึ่งก็น่าจะเริ่มในวันที่ 3 เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับหรือยังไงผมสรุปมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับโปร 44 นะครับว่า iPhone 13 รุ่นนี้จะลดราคาเหลือเท่าไหร่กดติดตามช่องของเราไว้นะครับจะได้ไม่พลาดถ้า iPhone ลดราคาสำหรับ iPhone 13 ก็ต้องบอกว่าเป็น iPhone รุ่นที่ขายค่อนข้างดีนะครับแล้วในปัจจุบันก็มีให้ซื้อกันน้อยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการผลิตแล้วจุดเด่นของ iPhone 13 ก็คือจะเป็นในเรื่องของราคานะครับที่ปัจจุบันซื้อได้ในราคาเพียงแค่ประมาณ 14,000 ถึง 15,000 เท่านั้นสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปรราคาไม่แพงแต่ว่าใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับใครที่อยากจะได้ iPhone รุ่นที่คุ้มๆก็แนะนำสำหรับ iPhone 13 รุ่นนี้เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 1 เมษายน ปี 2025 มีราคาจากหลายร้านนะครับแล้วก็มีส่วนลดมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 ล่าสุดเลยนะครับนี่นะครับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ซื้อไปแล้วเครื่องมีปัญหาสามารถเอาเข้าซ่อมเอาเข้าเคลมที่ศูนย์ Apple ได้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ความพิเศษของการสั่งกับ Lazada ก็คือซื้อไปแล้วสามารถคืนสินค้าได้ฟรีนะครับภายใน 30 วันนะครับนี่เป็นข้อดีของการที่มาสั่ง iPhone กับ Lazada จากราคาปกติ 29,900 นะครับสั่งซื้อวันนี้ลดราคาเหลือ 14,990 บาทนะครับเมื่อเดือนที่แล้วขายอยู่ที่ 15,900 หรือว่าประมาณ 16,000 นะครับแต่ว่าเดือนนี้ปรับราคาลงมาแล้วเหลือ 14,990 บาทเท่านั้นมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยคูปองส่วนลดนะครับเมื่อกดเข้าไปแล้วเลื่อนลงไปที่ด้านล่างเขาจะมีคูปองให้เราเก็บเราก็เก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลยในส่วนของการจ่ายเงินนะครับเราก็เลือกได้ว่าเราสะดวกที่จะจ่ายแบบไหนไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับหรือว่าอยากจะโอนผ่านทางธนาคารจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับหรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุด10 เดือนซึ่งวิธีการผ่อนนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่มีบัตรเครดิตนะครับเราก็สามารถผ่อนกับ Lazada ได้โดยตรงซึ่งเราเข้าไปดูรายละเอียดก่อนซื้อได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าสนใจจริงๆก็ลองกดเข้าไปดูกันก่อนมีให้เลือก2สีสำหรับความจุ128 กิกะไบต์นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับแอป Lazada นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาเหลือ 15,890 บาทร้านนี้ราคาจะแพงกว่าทางด้านร้านจาก Apple อยู่ประมาณ 900 ถึง 1,000 นะครับแต่ว่าก็สามารถสั่งได้เพราะว่าเขาจะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีแต่บางสีสินค้าจะหมดชั่วคราวนะครับความจุมี 3 ความจุรุ่นนี้เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาเหลือ 15,900 บาทวิธีการจ่ายเงินร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับแต่ว่าจะผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้โอนผ่านทางธนาคารได้มีให้เลือก2สีสำหรับความจุ128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับเป็นราคาสำหรับเดือนเมษายนนำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ล้านแต่ละล้านราคาไม่เท่ากันส่วนลดก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกดดูทีละลิงก์นะครับร้านไหนที่ส่วนลดเยอะมีคูปองให้เราเก็บเราก็สั่งซื้อที่ร้านนั้นได้เลยนะครับแล้วก็พิเศษโปร 44 ที่ใกล้จะถึงนี้จะลดราคาลงไปอีกนะครับดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านแรกที่เลือกมาให้ดูกันก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาเหลือ 15,900 บาท เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งก็ราคาเท่ากันนะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดเหลือ 15,900 บาท มีให้เลือก 2 สีสินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ดูต่อกันที่ราคาจากทางด้านร้าน Banana นะครับ iPhone 13 ก็ขายอยู่ที่ 15,900 ส่วนร้านจาก Studio 7 หรือว่า Studio 7 iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ก็ 15,900 เช่นเดียวกันนะครับ นี่เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 เป็นราคาเดือนใหม่เดือนเมษายนนะครับ ชอบราคาจากร้านไหนก็สั่งกันได้ ถ้าเป็นร้านจาก Lazada แล้วก็ Shopee ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทั้ง 3 ค่ายมือถือ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ หรือว่า True dtac 5G iPhone 13 โปรโมชั่นก็ยังน่าจะเป็นโปรเดิมนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 7,600 บาท ไม่ว่าท่านจะเป็นลูกค้าของ dtac นะครับ หรือว่าเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนรวมถึงการเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคาเท่ากันเลยนะครับ ก็คือ 7,600 อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ทำเรื่องย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ไปทำเรื่องที่ศูนย์ True dtac ได้เลย รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,500 บาทนะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 6,100 บาทประมาณนี้นะครับ แนะนำให้ไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้นะครับ ส่วนโปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อได้ที่ราคา 7,600 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 4,500 บาท โปร 1199 ราคา 9,550 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 โปร 899 ราคา 1350 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 แต่ว่าบางโปรก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ซึ่งสัญญาในการใช้งานก็มี 12 เดือนทุกแพ็กเกจ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามส่วนลดกันได้ที่ศูนย์ True dtac ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่ 2 สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคา 7,600 นะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าลูกค้าของ AIS นะครับส่วนถ้าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับมีส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,000 บาท ราคาก็จะเหลือ 6,600 บาทเท่านั้นมี AIS Point ก็ลดราคาเพิ่มได้เช่นเดียวกัน วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะไปซื้อด้วยตัวเองก็ไปได้เช่นเดียวกันที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 8,350 บาทนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple มีส่วนลดเพิ่มให้มีทั้งคูปองลด 1,000 บาท ลด 500 บาท แล้วก็ลด 250 บาทนะครับในส่วนของสีมี 4 สีสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับมีให้เลือกหลายแบบหลายราคาเริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับซื้อได้ที่ราคา 8,350 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ราคา 8,350 เหมือนกันนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 โปรนี้มีค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาทนะครับโปร 1299 สัญญา 15 เดือนซื้อได้ที่ราคา 8,350 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 8,350 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 8,350 เหมือนกันเมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 โปร 1199 ราคา 9,550 โปร 899 ราคา 13,350 บาทย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา 13,200 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 15,900 นะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับเป็นราคาเดือนใหม่เดือนเมษายนชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ